ก็เจองูเหมือนกันแต่เจอตัวเดียวตัวเดียวก็พอแล้วมั้งคะเพราะมันตัวใหญ่ถึง4 เมตรที่สำคัญเนี่ยมันกำลังเจ็บอยู่ก็เลยจะต้องให้พี่กู้ภัยเนี่ยมาช่วยหน่อยค่ะ มาช่วยงูจริงๆ
ไปช่วยกันไป
ไปช่วยมันหน่อยไปที่บ้านเลขที่ 67/1 หมู่ 6 บ้านหลังใหญ่หลังนี้
อ่ะ
มาถึงนะคะพี่กู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสถานสัตหีบ
ครับ
บอกว่าคุณพรพันธ์ผลอาจอายุ54ปีซึ่งเป็นช่างรับเหมาซ่อมแซมบ้านเนี่ยเขาเจองูตัวใหญ่มันบาดเจ็บมาค่ะ
โอ
แล้วมันก็เลื้อยเข้ามาหลบซ่อนตัวภายในบ้านหลังนี้นะคะ
้นี่
พี่ช่างรับเหมาบอกไม่รู้จะช่วยได้ยังไงอ่ะซ่อมบ้านเป็นอย่างเดียวอ่ะซ่อมงูรักษางูไม่ได้
<laughs> เออ
ก็เลยให้พี่เจ้าหน้าที่นี่แหละมาช่วยเหลือนะคะพอพี่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยก็เอาอุปกรณ์จับงูนะคะมาเขี่ยเขี่ยดึงดึงมาจับแบบนี้
โอ้ย โอ้ยมัน
หนีบคอเลยค่ะ
มันกำลังดุร้ายเลยนะ
มันเจ็บอะ
ยิ่งช่วงที่มันแบบบาดเจ็บนะ
ใช่นะคะแต่ว่าสุดท้ายก็
โอ้นี่ไง
จับมันขึ้นมาเห็นเลยค่ะว่ามันมีบาดแผลช่วงลำตัว
โอ้
คะ
หลายพื้น่ที่หลายจุดเหมือนกันโอ้โหกัดจนไปถึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อหวาดเสียวอ้ายเป็น
เนื้อข้างใน
เออ
ให้เดาก็น่าจะแบบไปโดนฟัดกับหมามาถูกไหม
แผล
อาจจะนะ
เพราะว่าแผลเวอะหวะเหลือเกินเจ้าหน้าที่บอกว่าบ้านหลังนี้นะคะลักษณะบ้านก็คือเป็นบ้านปูน2ชั้นรั้วรอบ
เออ
อุ๊ยสงสารอะ
ขอบชิดดีนะ
เออ
แต่ว่างูเนี่ยมันมาซุกอยู่บริเวณข้างๆบ้าน
โอ้
เอา
นะคะ
แผลลึก
แล้วก็เอาสแลนสีเขียวเนี่ยคลุมมันเอาไว้เพราะป้องกันมันจะขยับเขยื้อนไปไหนเนาะการจับงูเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ง่ายนะคะก็ยากลำบากอยู่พอสมควรเพราะงูมันก็สู้มันก็หนีมันก็กลัว
อืม ใช่
นะคะใช้เวลาอยู่20 นาทีก็จับได้เนี่ยค่ะแล้วก็พยายามเอาใส่
โอ้นี่ โอ้พันเป็นก้อนเลย
โอ้เป็นม้วนเลยอ่ะ
กระสอบ
โอ้
กระสอบ
อุ้ย
อะ
ดูเล็กไปนิดนึง
กระสอบเล็กไปไหมอ่ะ
สุดท้ายผมว่าเดี๋ยวน่าจะต้องส่งให้สัตวแพทย์เขาดูแลสักพักหนึ่งก่อนนะ
รักษาหน่อยอ่ะเพราะว่าเป็นแผลเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวติด
ใช่ คือ
เชื้อตายได้
เนาะแล้วค่อยไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติถ้าหายแล้วนะ
นา ค่ะ